สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามาชมจั่นอินทผลัมที่ผสมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภานะครับ จากวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภานะครับ มาถึงมื้อนี้ก็ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ก็ ยี่สิบห้า มื้อแล้วครับ จันนี่ครับ อายุจันครับ ติดดีครับผม ไอ้ที่เป็นสามแฉกก็เริ่มแห้งครับเหลือแฉกเดียวนะครับ ที่ติดนะครับ ครับ ก็เมื่อวันที่ หก มีนานะครับ จันนี่ สวยงามครับผม จักหน่อยก็จะได้แต่งลูกแล้วครับ